ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้คุณคิดเรื่องงานนะคะ คุณคิดเรื่องการเดินทางนะคะ หลายๆคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ ได้เดินทางไปต่างประเทศเดินทางแล้วดีมากๆ มีโอกาสประสบความสำเร็จ คุณมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ในช่วงนี้นะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ หลายๆคนมีกำลังคิดอยากจะไปทำบุญนะคะ ช่วงนี้การเดินทางค่อนข้างดี คุณมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่าหรือสังคมเก่าๆนะคะ เพื่อนเก่าๆนะคะ แต่เจอแล้วดีนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินสำเร็จราบรื่นนะคะ การเดินทางค่อนข้างดีนะคะ ช่วงนี้พยายามอยู่นิ่ง อย่าอยู่นิ่งนะคะ พยายามเดินทางออกนอกบ้านนะคะ ล้อหมุนได้โชคนะคะ ในช่วงนี้ สื่อนำโชคของคุณคือทะเบียนรถเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีแดง สีฟ้าและสีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ หนึ่งหกหก หนึ่งหกหก แล้วก็หนึ่งเก้าหก ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ